ทุกคนต่างมั่นใจว่าคดีนี้จบแน่แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็ก7 ขวบจะพูดสิ่งที่เปลี่ยนชะตาทั้งหมดเรื่องราว เด็กชายวัย7 ขวบก้าวเข้าสู่ห้องพิจารณาคดี เสียงฝีเท้าเล็กๆสะท้อนก้องไปทั่วห้องไม้ที่เงียบสงัด แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงมาทำให้ดวงตาของเขาหยีเล็กน้อย เขามองไปรอบๆเห็นผู้ใหญ่ในชุดเครื่องแบบนั่งตรงอย่างเคร่งขรึม กลิ่นไม้เก่าและเอกสารหนาๆทำให้ลมหายใจของเขาหนักขึ้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก สายตาหลายคู่จ้องมาที่เขา เด็กชายกำมือแน่นพยายามไม่ให้มือสั่น เขาก้าวไปข้างหน้าจนยืนอยู่ตรงกลางห้อง เบื้องหน้าคือผู้พิพากษาหญิงในชุดครุยสีดำ ใบหน้าเธอนิ่งสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยการคาดหวัง เจ้าหน้าที่สองนายยืนนิ่งขนาบข้างเฝ้ามองเขาไม่กระพริบตา เด็กชายได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากมุมห้อง คำพูดของผู้ใหญ่ที่เขาฟังไม่ชัดแต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงกดดัน เขากลืนน้ำลายรู้สึกคอแห้งผากเหมือนกลืนเศษทราย ลมหายใจสั้นลงแต่สายตายังคงมุ่งตรงไปยังผู้พิพากษา เขาคิดถึงใบหน้าของพ่อที่เหนื่อยล้า ภาพนั้นติดอยู่ในใจเหมือนเงาที่ไม่หายไป เสียงค้อนศาลดังขึ้นหนึ่งครั้ง ทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง เด็กชายยืดตัวขึ้นสูดหายใจลึก แล้วเอ่ยประโยคแรกออกมา เด็กชายเอียงคอเล็กน้อยสบตาผู้พิพากษาตรงๆ เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่นเกินวัย ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อตัวเอง เขาหยุดหายใจชั่วครู่เหมือนกลัวคำพูดจะหายไปในอากาศ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยพ่อของผม เสียงฮือฮาเบาๆดังจากเก้าอี้ด้านหลัง บางคนยกมือปิดปากน้ำตาเริ่มคลอ เด็กชายหันไปมองรอบห้องดวงตาเล็กๆแวววาวด้วยความจริงใจ เขารู้สึกถึงความเย็นจากพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับจากเอกสารหนาๆยิ่งชัดเจนขึ้นเหมือนกดดันเขาให้หนักกว่าเดิม หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกตีไม่หยุด เขากลับมามองผู้พิพากษาอีกครั้ง พ่อของผมไม่ใช่คนเลว เสียงของเขาเริ่มดังขึ้น พ่อแค่ไม่มีใครช่วยไม่มีใครฟัง เงียบอีกครั้งเงียบจนเหมือนเวลาหยุด ผู้พิพากษาขยับมือช้าๆสายตาคมกริบแต่เต็มไปด้วยความลังเล เด็กชายสูดหายใจลึกรู้สึกถึงกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่ลอยมาจากด้านบน ผมขอร้องให้ทุกคนฟังผมสักครั้ง น้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจของหลายคนสะเทือน ผู้คนเริ่มก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนโต๊ะไม้เงียบๆผู้พิพากษายังนั่งนิ่งแต่แววตาเริ่มสั่นไหว เด็กชายเม้มปากแน่นก่อนจะพูดสิ่งที่เก็บไว้ตลอดเวลา ถ้าท่านอยากลงโทษใครลงโทษผมแทนพ่อก็ได้ เสียงในห้องดังสะท้อนกลับราวกับประโยคนั้นกลายเป็นค้อนหนักที่กระแทกกลางอกของทุกคน ห้องพิจารณาคดีทั้งห้องเงียบลงทันที ทุกสายตาจับจ้องไปที่เด็กชายเพียงคนเดียว แสงไฟเหนือศีรษะส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความกล้า เสียงลมหายใจของเขาดังชัดเจนในความเงียบงัน เด็กชายยกมือเล็กๆขึ้นมาเช็ดน้ำตาที่เริ่มไหลออกมา พ่อผมเคยสอนว่าผู้ชายต้องปกป้องครอบครัว เสียงสั่นสะท้านแต่หนักแน่นเหมือนตีแสกใจผู้ฟัง วันนี้ผมไม่มีอะไรเลยนอกจากคำพูด เขากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือ แต่ถ้าคำพูดของผมช่วยพ่อได้ผมก็จะพูดจนหมดหัวใจ เสียงสะอื้นดังขึ้นจากมุมห้อง ผู้หญิงวัยกลางคนยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาปาดน้ำตา ชายในชุดสูทที่นั่งด้านหลังหลบตากัดริมฝีปากแน่น ผู้พิพากษามองลงมาน้ำตาคลอแต่ยังพยายามรักษาความสงบ เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายข้างเธอเริ่มเบือนหน้าออกไปไม่อยากให้ใครเห็นแววตาที่เปียกชื้น เด็กชายสูดหายใจแรงอีกครั้ง ผมรู้ว่าผมยังเล็กเกินไป แต่หัวใจผมไม่ได้เล็กตามตัว เขามองตรงไปยังผู้พิพากษา ถ้าท่านยังเห็นว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงได้โปรดฟังผมสักครั้งเถอะครับ ทันใดนั้นเสียงสะอื้นก็ดังพร้อมกันจากหลายมุม เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ น้ำตาไหลลงบนโต๊ะไม้ทีละหยด คนทั้งศาลไม่อาจกลั้นความรู้สึกไว้ได้อีกต่อไป ผู้พิพากษานั่งนิ่งอยู่บนบัลลังก์ มือที่ถือปากกาสั่นเล็กน้อย เสียงสะอื้นรอบห้องยังคงดังต่อเนื่องเหมือนคลื่นที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด เด็กชายยืนตรงอยู่กลางห้องดวงตาเปียกชื้นแต่วางใจแน่วแน่ เขามองไปยังเก้าอี้ที่พ่อเคยนั่งใบหน้าที่เหนื่อยล้าลอยขึ้นมาในความคิด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกจากอก ผมเชื่อว่าพ่อผมเป็นคนดี เสียงเล็กๆแต่ชัดเจนสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ผู้พิพากษากระพริบตาแรงน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนเอกสารตรงหน้า เจ้าหน้าที่ที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆหันหน้าหนีไม่อาจปกปิดแววตาแดงก่ำคนดูที่นั่งเต็มห้องบางคนกุมมือแน่นบางคนยกมือขึ้นไหว้เบาๆราวกับขอพรให้ความจริงปรากฏ เด็กชายสูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง ถ้าพ่อผมต้องถูกลงโทษ เขาหยุดชั่วครู่รู้สึกถึงกล้ามเนื้อขาที่สั่นระริก ผมก็จะอยู่ตรงนี้จนกว่าท่านจะฟังหัวใจของผม เสียงของเขาสั่นแต่ความกล้าไม่เคยถอย ทั้งห้องพิจารณาคดีเงียบลงอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูด ผู้พิพากษายกสายตาขึ้นมองเด็กชายตรงๆ ในดวงตาของเธอมีทั้งความสงสารความลังเลและบางสิ่งที่ใครก็ไม่กล้าเอ่ยถึงผู้พิพากษาสูดลมหายใจยาว ห้องทั้งห้องเงียบงันจนได้ยินเสียงกระดาษสั่นเบาๆบนโต๊ะ เธอวางปากกาลงช้าๆราวกับทุกการเคลื่อนไหวหนักเกินไป สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่เด็กชายตัวเล็กที่ยืนเดี่ยวกลางห้อง หนู เสียงแรกที่เปล่งออกมาแผ่วเบา แต่ดังก้องไปทั่ว ผู้คนที่กำลังสะอื้นหยุดหายใจทันที เด็กชายยืดตัวตรงขึ้นหูทั้งสองข้างตั้งใจฟังทุกถ้อยคำ ผู้พิพากษากัดริมฝีปากแน่นเหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ หนูรู้หรือไม่ว่าที่หนูทำอยู่ในวันนี้ เธอหยุดชั่วครู่เสียงสั่นพร่าเล็กน้อย กำลังทำให้คนทั้งศาลต้องเงียบลงเพราะหัวใจเล็กๆของหนู เสียงสะอื้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังยิ่งกว่าเดิม บางคนก้มหน้าลงซ่อนใบหน้าที่เปียกชื้นด้วยน้ำตา เด็กชายก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยดวงตาสั่นระริกแต่ไม่หลบสายตา ผมแค่อยากให้พ่อได้รับความยุติธรรม คำพูดนั้นเหมือนหอกที่ปักกลางใจทุกคน ผู้พิพากษาหลับตาช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอยกค้อนศาลขึ้นในมือที่ยังสั่นอยู่ เสียงกระแทกลงบนแท่นไม้ดังก้องสะเทือนทั้งห้อง ผู้พิพากษาวางค้อนศาลลงบนโต๊ะช้าๆ เสียงสะท้อนนั้นยังคงก้องอยู่ในหูของทุกคน เด็กชายยืนนิ่งใบหน้าสั่นระริกแต่สายตายังคงแน่วแน่ เธอเอื้อมมือเช็ดน้ำตาออกจากแก้มแต่ก็ไม่สามารถซ่อนความสั่นไหวในน้ำเสียงได้ คดีนี้ คำพูดของเธอขาดหายไปชั่วครู่ ทั้งห้องพิจารณาคดีเงียบจนแม้แต่เสียงหายใจยังฟังชัดเจน เด็กชายกำมือแน่นรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมาเต็มฝ่ามือ คดีนี้ไม่อาจมองเพียงแค่ตัวอักษรในเอกสาร เสียงของผู้พิพากษาเริ่มมั่นคงขึ้นแต่เต็มไปด้วยความสะเทือนใจ แต่ต้องมองด้วยหัวใจที่ยังมีเลือดเนื้อมีความเป็นคน เสียงสะอื้นดังขึ้นอีกระลอก บางคนยกมือขึ้นไหว้บางคนกอดกันแน่นราวกับไม่อาจทนความรู้สึกนี้ได้ เด็กชายยกสายตาขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆผู้พิพากษามองกลับมา ในแววตาของเธอมีทั้งความหนักใจและประกายแห่งความเมตตาที่เริ่มชัดเจน เธอเอียงตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทั้งห้องรอคอยผู้พิพากษาโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เสียงลมหายใจของเธอสั่นแต่แววตากลับมั่นคง วันนี้ศาลได้รับฟังคำพูดจากเด็กอายุเพียง7 ขวบ เสียงสะท้อนก้องในห้องราวกับทุกถ้อยคำหนักแน่นเกินกว่าจะหายไปในอากาศ คำพูดที่ไม่ใช่ข้อกฎหมายไม่ใช่พยานหลักฐาน เธอหยุดหายใจชั่วครู่สายตายังคงจับจ้องที่เด็กชาย แต่เป็นคำพูดที่สะเทือนหัวใจของคนทั้งศาล เสียงร้องให้ดังขึ้นพร้อมกันบางคนไม่อาจกลั้นสะอื้นได้อีกต่อไป เด็กชายยืนนิ่งตัวสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ก้าวถอย หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะได้ยินชัดในความเงียบ ผู้พิพากษาเอื้อมมือแตะเอกสารตรงหน้า น้ำตาหยดลงบนกระดาษกลายเป็นรอยดวงเล็กๆที่ไม่มีใครกล้าลบ ศาลจะไม่เพิกเฉยต่อความจริงที่อยู่ในแววตาของเด็กคนนี้ เธอเงยหน้าขึ้นน้ำเสียงเริ่มชัดเจนและหนักแน่น เพราะบางครั้งความยุติธรรมไม่ได้ถูกเขียนอยู่ในตัวหนังสือแต่ปรากฏอยู่ในหัวใจที่ยังบริสุทธิ์ ทันใดนั้นเสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงร้องไห้ระงม บางคนยืนขึ้นบางคนก้มหน้ากอดอกน้ำตาไหลไม่หยุด เด็กชายก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง เขามองผู้พิพากษาเหมือนกำลังรอคำสุดท้ายที่จะเปลี่ยนชีวิตพ่อของเขาไปตลอดกาลผู้พิพากษาจ้องตาเด็กชายตรงหน้า ห้องทั้งห้องเงียบสนิทไม่มีใครกล้าขยับตัว เธอยกค้อนศาลขึ้นอีกครั้งมือสั่นเล็กน้อย เสียงหัวใจของทุกคนดังประสานกันในความเงียบงันนั้น เด็กชายยืดอกเล็กๆขึ้นมองด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ศาลมีคำสั่ง เสียงแรกดังชัดก้องสะท้อนทุกผนังไม้ของห้อง ทุกคนเงียบลงจนแม้แต่เสียงหายใจยังหายไป ผู้พิพากษาสูดลมหายใจยาวดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่อาจกักเก็บได้อีก ศาลจะทบทวนคดีนี้ใหม่โดยไม่ปล่อยให้ผู้บริสุทธิ์ต้องรับกรรมเพียงลำพัง เสียงสะอื้นดังพร้อมกันราวกับห้องทั้งห้องปลดปล่อยความอัดอั้นที่แบกรับมา บางคนเอามือกุมหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบยืนนิ่งกัดฟันแน่นแต่แววตาแดงก่ำอย่างเห็นได้ชัด เด็กชายยกมือเล็กๆขึ้นปาดน้ำตาของตัวเอง เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่รอยยิ้มสั่นๆบนใบหน้าก็เพียงพอที่จะทำให้คนทั้งห้องสะเทือนใจ ผู้พิพากษาวางค้อนศาลลงอย่างหนักแน่น เสียงดังสะท้อนนั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่คือการเริ่มต้นใหม่ของความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย ประตูด้านข้างของห้องพิจารณาคดีถูกเปิดออกช้าๆ เสียงโซ่เหล็กเสียดสีกับพื้นไม้ทำให้ทุกสายตาหันไปทันที ชายร่างผอมในชุดนักโทษก้าวออกมา ใบหน้าซีดเซียวดวงตาลึกโบเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า นั่นคือพ่อของเด็กชาย เด็กชายเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อขึ้นทันที เขาก้าวเท้าเล็กๆวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนเสียงห้ามของเจ้าหน้าที่ ฝีเท้าเล็กกระทบพื้นไม้ดังก้องสะท้อนความจริงใจที่ไม่มีใครหยุดได้ เมื่อถึงตรงหน้าเขายื่นแขนออกไปกอดพ่อแน่น เสียงสะอื้นแตกพร่าดังขึ้นทั่วห้อง พ่อก้มลงน้ำตาไหลอาบแก้มร่างกายสั่นเทาจนแทบยืนไม่อยู่ พ่อผมอยู่ตรงนี้แล้ว เสียงเล็กๆของเด็กชายแทงทะลุหัวใจของทุกคน ผู้พิพากษามองภาพนั้นแววตาสั่นไหวหนักยิ่งกว่าเดิม เจ้าหน้าที่สองนายหันหน้าหนีไม่อาจทนเห็นความจริงที่บีบหัวใจตรงหน้าได้ พ่อสวมกอดลูกแน่นน้ำตาหยดลงบนไหล่เล็กๆ เสียงร้องไห้ดังระงมไปทั้งศาลไม่มีใครกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไป พ่อก้มหน้าลงมาจนชิดแก้มลูกชาย เสียงสะอื้นขาดห้วงทำให้พูดออกมาได้ยาก แต่สุดท้ายเขาก็เอ่ยคำแรกที่สั่นสะท้านไปทั้งห้อง ลูกทำไมถึงกล้ามาไกลขนาดนี้ เด็กชายกอดพ่อแน่นขึ้นดวงตาแดงก่ำแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เพราะผมสัญญากับพ่อว่าจะไม่ปล่อยให้พ่อสู้เพียงลำพัง คำพูดนั้นสั่นสะเทือนเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกผู้ฟัง เสียงร้องไห้ระงมดังขึ้นอีกครั้งหลายคนยกมือปิดหน้า เจ้าหน้าที่ที่เคยยืนนิ่งกลับยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาของตัวเอง ผู้พิพากษามองภาพตรงหน้าน้ำตาไหลจนไม่สามารถควบคุมได้ พ่อจับบ่าของลูกชายไว้แน่น พ่อไม่คู่ควรกับความกล้าของลูกเลย น้ำเสียงพร่าแตกหักแต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยพูดออกมา เด็กชายส่ายหน้าแรงๆน้ำตากระเซ็นออกจากดวงตาเล็กๆไม่จริงพ่อคือคนที่ผมเชื่อที่สุดในโลก บรรยากาศทั้งห้องกลายเป็นความอ่อนโยนปนสะเทือนใจ ผู้คนไม่เพียงแค่ร้องไห้แต่หลายคนยกมือไหว้ราวกับภาพที่เห็นตรงหน้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พิพากษาลุกขึ้นจากเก้าอี้บัลลังก์ช้าๆเสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นไม้ทำให้ทั้งห้องหยุดหายใจ เธอยืนตรงสายตาจับจ้องไปยังภาพพ่อและลูกที่กอดกันแน่น มือหนึ่งยกขึ้นเช็ดน้ำตาอีกมือกำเอกสารแน่นจนสั่น ศาลได้รับฟังแล้ว เสียงของเธอดังก้องหนักแน่นแต่แฝงด้วยอารมณ์ที่ควบคุมแทบไม่ไหว ไม่เพียงจากพยานไม่เพียงจากหลักฐาน เธอหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนหันไปมองผู้คนทั้งห้องที่ยังสะอื้น แต่จากหัวใจที่บริสุทธิ์ของเด็กอายุเพียง7 ขวบคนหนึ่ง เสียงร้องให้ดังขึ้นพร้อมกันอีกรอบ บางคนยืนขึ้นพนมมือน้ำตาไหลไม่หยุด ผู้พิพากษามองไปที่เด็กชายแววตาสั่นไหวด้วยความเมตตา จากนั้นเธอยกค้อนศาลขึ้นช้าๆทุกคนในห้องกลั้นหายใจเหมือนเวลาหยุดหมุน ศาลมีคำสั่ง เสียงสะท้อนก้องรอบห้อง ปล่อยตัวผู้ต้องหาโดยมีเงื่อนไขศาลจะให้โอกาสพิสูจน์ความจริงใหม่อีกครั้ง เสียงค้อนกระแทกแท่นไม้ดังสะท้อน ทันใดนั้นทั้งห้องศาลก็ระเบิดออกด้วยเสียงร้องไห้และเสียงโห่ร้องด้วยความโล่งใจ เด็กชายกอดพ่อแน่นกว่าเดิมร่างกายเล็กสั่นสะท้านแต่เต็มไปด้วยความสุข น้ำตาของพ่อหลั่งไหลไม่หยุดราวกับบทพันธนาการที่แบกมานานหลายปี ผู้คนทั้งศาลยืนขึ้นพร้อมกันไม่มีใครไม่ร้องไห้ และในวินาทีนั้นภาพของเด็กชาย7 ขวบกับคำพูดสั้นๆของเขาได้กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในห้องนั้นจะลืมได้ตลอดชีวิต บรรยากาศที่เคร่งขรึมกลับกลายเป็นภาพสะเทือนใจที่ไม่มีใครลืมได้ พ่อกับลูกยังคงกอดกันแน่นอยู่กลางห้องพิจารณาคดี เสียงร้องไห้และเสียงปรบมือผสมปนกันดังก้องไปทั่ว เจ้าหน้าที่ศาลที่เคยยืนนิ่งตรงกลับเป็นคนแรกที่ก้าวเข้ามาช่วยพยุงพ่ออย่างนอบน้อม ผู้คนสองฝั่งทางเดินลุกขึ้นยืนราวกับเปิดทางให้ทั้งสองเดินผ่าน เด็กชายจับมือพ่อไว้แน่นมือเล็กสั่นระริกแต่เต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน พ่อก้าวเดินช้าๆโซ่ตรวนที่เคยกดทับข้อเท้าถูกถอดออกไปแล้ว เสียงเหล็กกระทบพื้นเงียบลงราวกับเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่เพิ่งคืนกลับ เมื่อทั้งคู่ก้าวออกจากประตูห้องพิจารณาแสงแดดสว่างจ้าสาดเข้ามา ความอบอุ่นของแสงนั้นทำให้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาดูส่องประกาย ฝูงชนที่รออยู่ด้านนอกส่งเสียงฮือฮาบางคนยกมือไหว้บางคนยื่นผ้าเช็ดหน้าไปให้ เด็กชายหันมองพ่อด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่สั่นไหว พ่อเราจะกลับบ้านด้วยกันนะ พ่อก้มลงน้ำตาไหลไม่หยุดดึงลูกชายเข้ามากอดอีกครั้ง ผู้คนรอบข้างต่างยกกล้องขึ้นบันทึกภาพแต่ไม่มีใครพูดอะไรเพราะทุกคำพูดจะกลายเป็นสิ่งเล็กน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับภาพตรงหน้า บันไดศาลทอดยาวลงไปเบื้องหน้า พ่อกับลูกก้าวลงไปทีละก้าวท่ามกลางสายตาของผู้คนที่ยังเปียกชื้นด้วยน้ำตาเสียงฝีเท้าของพ่อกับลูกดังเบาๆบนพื้นถนนหน้าศาล ผู้คนยังคงยืนมองบางคนส่งเสียงให้กำลังใจบางคนโบกมืออวยพร เด็กชายยังจับมือพ่อไว้แน่นไม่ยอมปล่อยแม้แต่วินาทีเดียว รถเก่าๆคันหนึ่งมาจอดรับทั้งคู่ก้าวขึ้นไปช้าๆระหว่างทางกลับบ้านเด็กชายเอนศีรษะลงบนไหล่พ่อ กลิ่นเหงื่อและกลิ่นฝุ่นผสมกันแต่สำหรับเขามันคือกลิ่นที่อบอุ่นที่สุดในโลก พ่อยกมือขึ้นลูบศีรษะลูกเบาๆน้ำตายังไม่หยุดไหลแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด เมื่อถึงหน้าบ้านเล็กๆประตูไม้เก่าถูกเปิดออก เสียงสุนัขเห่าดังต้อนรับราวกับรู้ว่าคนที่จากไปนานได้กลับมาแล้ว ข้าวของในบ้านยังคงเก่าโทรมแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่ต้องการสิ่งใดมาซื้อ เด็กชายวางกระเป๋านักเรียนลงรีบวิ่งไปจุดธูปบอกกับรูปถ่ายแม่ที่ตั้งอยู่บนหิ้งเล็กๆแม่ครับพ่อกลับมาแล้ว พ่อยืนอยู่ด้านหลังมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แทบแตกสลายและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เขาทรุดตัวลงคุกเข่าข้างๆลูกชาย กุมมือเล็กๆนั้นไว้แน่นราวกับกลัวว่าจะหายไปอีกคืนนั้นแสงไฟดวงเล็กส่องสลัวอยู่ในห้องไม้เก่า เด็กชายเอนตัวลงนอนข้างพ่อเสียงหายใจของเขาแผ่วเบาและสม่ำเสมอ พ่อพลิกตัวมองใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแม้ยามหลับ เสียงจักจั่นร้องแว่วจากทุ่งนานอกหน้าต่างคล้ายบทเพลงกล่อมให้ค่ำคืนนี้สงบ พ่อเอื้อมมือไปกอดลูกไว้แน่นความอุ่นแผ่ซ่านเต็มมอบ ในความมืดพ่อน้ำตาคลออีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการเริ่มต้นใหม่ เด็กชายขยับตัวเล็กน้อยมือเล็กๆกุมแขนพ่อไว้ไม่ยอมปล่อย ความเงียบในบ้านเล็กๆถูกแทนที่ด้วยหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แสงจันทร์ลอดเข้ามาทางช่องไม้ส่องลงบนทั้งคู่ราวกับสัญญาว่าพรุ่งนี้จะสว่างสดใสกว่าเดิม รุ่งเช้าเสียงไก่ขันปลุกทั้งหมู่บ้านให้ตื่น หมอกบางลอยคลออยู่เหนือต้นข้าวที่กำลังเขียวสด พ่อกับลูกเดินออกมาจากบ้านเล็กๆพร้อมรอยยิ้มที่ไม่เคยมีมานาน ชาวบ้านที่ผ่านไปมาต่างหยุดมองบางคนยกมือไหว้บางคนส่งเสียงทักทายด้วยความยินดี นี่แหละ เด็กน้อยที่กล้ายืนในศาลเพื่อต่อสู้เพื่อพ่อของเขาเสียงชาวบ้านกระซิบต่อกัน เด็กชายก้มหน้าเล็กน้อยรู้สึกเขินอายแต่หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความภาคภูมิใจ พ่อยืนข้างๆลูบศีรษะลูกพลางมองผู้คนที่ยิ้มให้ด้วยแววตาขอบคุณ บรรยากาศทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยพลังแห่งความหวัง แม้บ้านจะเล็กแม้ชีวิตจะยังลำบากแต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงพลังที่เปลี่ยนไป เด็กชายหันมามองพ่อดวงตาเป็นประกายเหมือนจะบอกว่าเราจะเดินไปด้วยกันหลังจากวันนั้นชีวิตของพ่อกับลูกค่อยๆเปลี่ยนไป พ่อได้รับโอกาสทำงานใหม่จากเพื่อนบ้านที่เห็นถึงความตั้งใจ เขาก้มหน้าก้มตาทำงานหนักทุกวันแม้เหนื่อยล้าแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความหวัง เด็กชายก็ไม่ยอมแพ้ตั้งใจเรียนหนังสือมากขึ้น ครูที่โรงเรียนต่างพูดถึงเขาด้วยความชื่นชมว่าเป็นเด็กที่เข้มแข็งเกินวัย ชาวบ้านหลายคนเริ่มเข้ามาช่วยเหลือนำอาหารบ้างเสื้อผ้าบ้างมาแบ่งปันด้วยน้ำใจ ทุกครั้งที่นั่งกินข้าวกับพ่อเด็กชายจะเงยหน้าขึ้นยิ้มกว้างรู้สึกว่าอาหารตรงหน้ามีค่ามากกว่าทองคำแม้ยังมีวันที่ยากลำบากแต่ในใจทั้งคู่กลับแน่นด้วยพลังแห่งความรักและความเชื่อมั่น พ่อยกมือขึ้นสัญญากับลูกชายในค่ำคืนหนึ่งใต้แสงดาวว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อจะไม่ปล่อยมือของลูกอีกแล้ว เด็กชายยิ้มกว้างจับมือพ่อแน่นและตอบเพียงสั้นๆว่า ผมก็จะไม่ปล่อยมือพ่อเหมือนกันไม่นานหลังจากนั้นบททดสอบครั้งใหม่ก็มาถึง พ่อถูกเรียกไปที่ศาลอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะข้อหาที่เคยถูกใส่ร้าย แต่เป็นเพราะมีคนพยายามรื้อฟื้นคดีเก่าเพื่อหาประโยชน์จากช่องว่างของกฎหมาย ข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเริ่มกังวลว่าพ่อกับลูกจะต้องเจอความเจ็บปวดซ้ำอีก เด็กชายยืนฟังด้วยหัวใจที่สั่นไหวเขาไม่อยากเห็นพ่อกลับไปในที่ที่เคยพรากเขาไป คืนก่อนถึงวันศาลเด็กชายแอบนั่งมองพ่อที่นั่งเงียบอยู่ใต้แสงตะเกียง เสียงจักจั่นยังร้องเหมือนเดิม แต่ในความเงียบกลับหนักอึ้งกว่าทุกครั้ง พ่อถอนหายใจยาวราวกับกำลังต่อสู้กับความกลัวในใจ เด็กชายค่อยๆเดินเข้าไปกุมมือพ่อไว้แน่นและเอ่ยเบาๆถ้าพ่อสู้ผมก็จะสู้ไปกับพ่ออีกครั้ง ประโยคนั้นทำให้หัวใจของพ่อสั่นสะเทือนน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง เขารู้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเสรีภาพแต่เป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตทั้งหมดของครอบครัวเช้าวันขึ้นศาลครั้งใหม่ท้องฟ้าเหนือเมืองกลับมืดครึ้มราวกับสะท้อนความรู้สึกของทุกคน ลานศาลเต็มไปด้วยผู้คนมากกว่าครั้งก่อนทั้งนักข่าวทั้งชาวบ้านที่อยากรู้ผลของคดีนี้ เสียงซุบซิบดังไปทั่วกล้องถ่ายรูปและไมโครโฟนถูกยกขึ้นเล็งไปที่พ่อกับลูกทันทีที่ก้าวเข้ามา เด็กชายสวมชุดนักเรียนเก่าแต่รีดเรียบจนสะอาดสะอ้านดวงตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อยแต่ยังคงจ้องตรงไปข้างหน้า ภายในห้องพิจารณาบรรยากาศอึดอัดยิ่งกว่าเดิม ฝาผนังไม้เงียบงันจนเหมือนจะดูดซับเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคน ผู้พิพากษานั่งอยู่บนบัลลังก์สูงแววตาคมเข้มกวาดมองไปทั่วห้อง ฝ่ายตรงข้ามยิ้มเยาะอย่างมั่นใจเอกสารกองโตถูกวางบนโต๊ะราวกับกำลังเตรียมบทขยี้ความหวังทั้งหมด พ่อนั่งเงียบมือสั่นเล็กน้อยใต้โต๊ะแต่เด็กชายแอบเอื้อมมากุมไว้แน่น ความเงียบก่อนการเริ่มต้นพิจารณากลับยาวนานจนทุกคนแทบกลั้นหายใจ เสียงฆ้องดังขึ้นประกาศให้การไต่สวนเริ่มต้น และทันทีที่เสียงแรกของฝ่ายตรงข้ามดังออกมาทั้งห้องก็เหมือนจะมืดลงในใจของเด็กชาย เสียงทนายฝ่ายตรงข้ามดังหนักแน่นทุกประโยคเต็มไปด้วยถ้อยคำกล่าวหา เขาเปิดเอกสารทีละหน้าพร้อมหลักฐานที่ทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าพ่ออาจไม่มีทางรอด ผู้คนในห้องศาลพากันกระซิบเสียงสะท้อนก้องจนเด็กชายรู้สึกหูอื้อ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอกมือเล็กกำแขนพ่อไว้แน่นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทนายหยุดพูดห้องศาลก็เงียบลงชั่วขณะ ผู้พิพากษาเงยหน้าขึ้นสายตาคมกริบจับจ้องไปที่พ่อและลูกชาย เสียงเรียกดังขึ้นใครจะให้การเพิ่มเติม เด็กชายค่อยๆลุกขึ้นเสียงเก้าอี้ขูดไปบนพื้นไม้ดังสถานไปทั่วห้อง ทุกสายตาหันมาที่เขาในทันทีบางคนตกใจบางคนหัวเราะเยาะ เด็กชายสูดหายใจลึกเสียงสั่นแต่หนักแน่น ผมมีสิ่งที่จะพูดในฐานะลูกชายของพ่อคนนี้ ทันใดนั้นห้องศาลทั้งห้องเงียบกริบไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบเล็กน้อย แววตาของเด็กชายจ้องตรงไปยังผู้พิพากษาเต็มไปด้วยความจริงใจและความเจ็บปวดที่อัดแน่น เด็กชายสูดลมหายใจอีกครั้งเสียงสะท้อนในลำคอแผ่วเบาแต่ชัดเจน พ่อของผมไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างที่ทุกคนพูด เขาหยุดสั้นๆดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตาแต่เสียงยังคงหนักแน่น ตั้งแต่แม่จากไปพ่อคือคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างผมดูแลผมแม้เขาเองก็แทบไม่มีแรงจะยืน เสียงสั่นสะท้านไปทั่วห้องหลายคนก้มหน้าหลบสายตา เด็กชายยกมือเล็กๆชี้ไปที่พ่อที่นั่งเงียบน้ำตาคลอ ถ้าพ่อหายไปจากชีวิตผมอีกครั้งผมก็จะไม่เหลือใครเลย ความเงียบกดทับทั่วทั้งห้องบางคนเริ่มยกมือขึ้นปาดน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ผู้พิพากษายังคงนั่งนิ่งแต่ดวงตาสั่นไหวเพียงเล็กน้อย เด็กชายก้มศีรษะช้าๆแล้วเงยหน้าขึ้นใหม่ดวงตาเต็มไปด้วยความกล้าหาญเกินวัย ผมอาจยังเด็กแต่ผมรู้ว่าความจริงไม่จำเป็นต้องซ่อนอยู่ในกระดาษที่มีตัวอักษรมากมายบรรยากาศในศาลเริ่มสั่นคลอนทันทีที่เด็กชายพูดจบประโยคนั้น เสียงซุบซิบเงียบหายราวกับทุกคนถูกบังคับให้ฟังต่อ ผู้พิพากษาโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยสายตาไม่ละจากเด็กชายแม้แต่วินาทีเดียว ทนายฝ่ายตรงข้ามที่เมื่อครู่ยังมั่นใจกลับชะงักมือที่ถือเอกสารเริ่มสั่นเล็กน้อย เด็กชายหันมองไปรอบห้องน้ำตาเอ่อเต็มขอบตาแต่เสียงยังคงสั่นสะเทือนหัวใจของผู้ฟัง ผมเห็นพ่อทำงานทุกวันเพื่อให้ผมได้มีข้าวกินแม้บางวันเขาเองแทบไม่มีแรงจะยืน เขาหยุดหายใจสั้นๆแล้วพูดต่อด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม นี่หรือคือคนผิดที่ทุกคนบอกว่าเป็น เสียงสะท้อนกระแทกไปทั่วห้องเหมือนค้อนหนักตีลงบนหัวใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ผู้คนในห้องเริ่มหันมามองหน้ากันสีหน้าเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความสลด แม้แต่เจ้าหน้าที่ศาลบางคนก็หลบตาเพราะไม่อาจทนฟังถ้อยคำตรงไปตรงมาของเด็กชายได้ ความเงียบที่ปกคลุมครั้งนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความกดดันเหมือนก่อนหน้าแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและตระหนักรู้ เด็กชายยืนนิ่งน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มแต่เขาไม่ยกมือขึ้นเช็ด เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่นดังก้องไปทั่วห้อง พ่อคือฮีโร่ของผมเขาอาจไม่มีเสื้อคลุมไม่มีพลังวิเศษ เด็กชายหันไปมองพ่อที่นั่งก้มหน้าน้ำตาของพ่อหยดลงบนพื้นไม้ช้าๆแต่ทุกครั้งที่ผมหิวเขาแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้ผมทุกครั้งที่ผมป่วยเขานั่งเฝ้าทั้งคืนโดยไม่หลับ เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นจากมุมต่างๆของห้อง เด็กชายเงยหน้าขึ้นสายตาแดงก่ำแต่วาววับ ถ้าโลกนี้จะเรียกพ่อของผมว่าคนผิดงั้นผมก็อยากจะเป็นคนผิดเหมือนพ่อด้วย ทันใดนั้นเสียงร้องไห้สะอื้นดังขึ้นพร้อมกันทั่วห้อง บางคนยกมือขึ้นปิดหน้าบางคนกุมอกแน่นราวกับไม่อาจทนรับความจริงใจอันบริสุทธิ์นี้ได้ แม้แต่ผู้พิพากษาที่นั่งนิ่งมาตลอด ก็ยกมือขึ้นถอดแว่นตาอย่างช้าๆเพื่อปาดน้ำตาที่ไหลออกมา บรรยากาศทั้งห้องศาลแปรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเหลือเพียงความเงียบที่ถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นอันจริงใจของผู้คนผู้พิพากษานั่งเงียบอยู่นานหลังจากเสียงสะอื้นค่อยๆแผ่วลง ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจทุกสายตาจ้องไปยังบัลลังก์สูงนั้น ผู้พิพากษาวางแว่นตาลงบนเอกสารค่อยๆพูดด้วยเสียงชัดถ้อยชัดคำเด็กน้อยคำพูดของเธอทำให้ศาลแห่งนี้สั่นสะเทือนมากกว่าหลักฐานใดๆที่ถูกนำมาแสดง เสียงนั้นก้องไปทั่วห้องทุกคนเงียบลงอีกครั้งราวกับถูกตรึงไว้ ผู้พิพากษาหยุดเล็กน้อยมองไปยังพ่อที่นั่งก้มหน้าด้วยน้ำตา ในเอกสารอาจมีถ้อยคำมากมายแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือความจริงที่สะท้อนออกมาจากหัวใจ บรรยากาศในศาลเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความหนักแน่นของความหมาย เด็กชายยืนตัวสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงจ้องตรงไปด้วยสายตาที่ไม่หวั่นไหว เสียงของผู้พิพากษาดังต่อมาอย่างชัดเจน วันนี้ศาลไม่ได้ตัดสินเพียงคดีความแต่ศาลกำลังรับฟังความจริงจากดวงใจที่บริสุทธิ์ที่สุดทันทีที่ถ้อยคำของผู้พิพากษาสิ้นสุดลงบรรยากาศในห้องศาลก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ฝ่ายตรงข้ามที่เคยยิ้มเยาะกลับนั่งตัวแข็งสีหน้าซีดเผือดมือที่เคยพลิกเอกสารมั่นใจเริ่มสั่นจนกระดาษหล่นจากโต๊ะ เสียงกระซิบจากผู้คนดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโกรธปนดูแคลนที่หันไปยังฝ่ายโจทก์ บางคนพยักหน้าบางคนส่ายหัวราวกับเพิ่งตื่นจากการหลงเชื่อคำกล่าวหามานาน นักข่าวที่ยืนอยู่หลังห้องรีบยกกล้องขึ้นถ่ายภาพเสียงชัตเตอร์ดังรัวไม่หยุดทุกวินาทีถูกบันทึกไว้ เจ้าหน้าที่ศาลที่ยืนอยู่ด้านข้างต่างหันมามองเด็กชายบางคนยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเงียบๆพ่อยกหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงกับมองลูกชายด้วยความภาคภูมิใจ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเสียงเล็กๆของลูกจะสามารถเขย่าทั้งศาลได้ถึงเพียงนี้ และในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความกดดันตอนนี้กลับอบอวลด้วยพลังบางอย่างที่ใครก็ไม่อาจปฏิเสธได้ทนายฝ่ายตรงข้ามหอบเอกสารขึ้นมาใหม่พยายามฝืนยืนขึ้นกลางสายตาของผู้คนทั้งห้อง เสียงเก้าอี้ขูดกับพื้นไม้ดังแข็งกระด้างแต่กลับสั่นสะท้อนเข้าหูของทุกคนอย่างชัดเจน เขากระแอมไอหนึ่งครั้งก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้มั่นคง ท่านผู้พิพากษาผมขอให้ศาลพิจารณาเฉพาะพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงมิใช่ตามอารมณ์ของเด็กคนหนึ่ง ทันทีที่สิ้นประโยคเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นทันที ผู้คนบางส่วนส่ายหัวบางคนถึงกับตะโกนออกมาว่าเด็กคนนั้นพูดความจริง นักข่าวรีบจดบันทึกและกล้องถ่ายภาพเล็งไปที่ใบหน้าของทนายฝ่ายตรงข้ามที่เริ่มเสียสี เขาพยายามพูดต่อแต่เสียงกลับสั่นสะท้านจนแทบไม่เป็นคำ ผู้ต้องหายังมีข้อพิสูจน์ว่า แต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยความเงียบอันกดดัน ผู้พิพากษายกมือขึ้นเบาๆห้องทั้งห้องก็เงียบลงทันที สายตาคมของผู้พิพากษาจ้องตรงไปยังทนายคนนั้นก่อนเอ่ยช้าๆในห้องพิจารณานี้ความจริงมีน้ำหนักกว่าคำพูดใดๆที่ไร้หัวใจ ทนายชะงักค้างริมฝีปากปิดแน่นไม่กล้าพูดอะไรต่อ เด็กชายยืนตัวตรงสายตาแน่วแน่มองไปยังบัลลังก์ผู้พิพากษา ห้องทั้งห้องเงียบสงัดราวกับเวลาหยุดเดินทุกคนรอฟังเสียงเล็กๆนั้นอีกครั้ง เขากลืนน้ำลายลงคอช้าๆก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้านหัวใจทุกคน ถ้าศาลจะตัดสินว่าพ่อผิดงั้นผมขอให้ตัดสินว่าผมผิดด้วย ประโยคนี้ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของทุกคน เสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกันบางคนถึงกับยกมือปิดปากด้วยความตกใจ พ่อยกมือทั้งสองปิดหน้าร่างกายสั่นเทาน้ำตาไหลไม่ขาดสาย ผู้พิพากษานิ่งค้างอยู่บนบัลลังก์แววตาเต็มไปด้วยความสั่นไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เด็กชายยกมือเล็กๆขึ้นเช็ดน้ำตาของตนเองแล้วพูดต่อด้วยเสียงหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม เพราะผมเลือกจะเป็นลูกของเขาไม่ว่าใครจะมองว่ายังไงก็ตาม ทันทีที่คำพูดสิ้นสุดเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องทั่วห้องศาล ไม่ใช่เสียงปรบมือที่เต็มไปด้วยความยินดีแต่เป็นเสียงปรบมือที่มาจากหัวใจที่ถูกปลุกให้ตื่นด้วยความจริงแท้ ตอนนั้นเองผู้พิพากษาค่อยๆลุกขึ้นจากบัลลังก์สูงเสียงขยับเก้าอี้ดังสะท้อนจนทุกคนเงียบลงอีกครั้ง สายตาคมกริบของท่านกวาดมองทั่วทั้งห้องก่อนหยุดอยู่ที่เด็กชายตัวเล็กที่ยืนอย่างกล้าหาญตรงกลางศาล ศาลได้รับฟังแล้วผู้พิพากษาเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นทั้งพยานหลักฐานทั้งคำให้การและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงจากหัวใจที่บริสุทธิ์ ทุกคนตั้งใจฟังหัวใจเต้นแรงราวกับกำลังรอฟังชะตากรรมที่เปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัวนี้ ดังนั้นศาลมีคำพิพากษายกฟ้องข้อกล่าวหาทั้งหมดต่อจำเลย เสียงโห่ร้องด้วยความยินดีดังขึ้นทันทีน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไหลท่วมทั้งห้อง พ่อยกมือลูบศีรษะลูกชายกอดเขาไว้แน่นเหมือนจะไม่ยอมปล่อยอีกต่อไป เด็กชายซบลงบนอกพ่อหัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ภาพนั้นถูกนักข่าวบันทึกไว้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความกล้าหาญที่สั่นสะเทือนผู้คนทั้งประเทศ และในเช้าวันต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์สาดแสงอุ่นลงบนหมู่บ้านเล็กๆบ้านไม้เก่าหลังนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่หัวใจของคนในบ้านกลับสดใสและแข็งแรงกว่าเดิม เด็กชายเดินจับมือพ่อออกไปพร้อมกันสู่ชีวิตใหม่ที่แม้ยังไม่ง่ายแต่เต็มไปด้วยความหวังที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว